และต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ เตรียมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนสตรีชัยภูมิ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ได้ปฏิบัติตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด โดยเริ่มดำเนินการประชุมทางไกล โดยท่านผู้อำนวยการวีรศักดิ์สายสุวรรณ คณะผู้บริหาร และคณะครู ร่วมประชุมเพื่อทำความเข้าใจ และซักซ้อมแนวทางการดำเนินการ การจัดการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมตามแบบประเมินตนเอง หก มิติ ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข การดำเนินการก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ได้ดำเนินการประเมินตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนผ่านระบบไทยสต็อปโควิด ที เอส ซี ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด มีการประเมินสถานการณ์ และเตรียมความพร้อมตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบค และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ สสจ กำหนดโดยมีการตรวจรับรองการประเมินจากหน่วยงาน หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา หรือหน่วยงานสาธารณสุขในระดับพื้นที่ และได้ขออนุญาตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการเปิดภาคเรียนดังกล่าว การรับสมัครนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ และมีการจัดสอบวัดความรู้ โดยทางโรงเรียนเป็นสนามสอบ และจัดสอบให้กับนักเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงทางระบบออนไลน์อีกด้วย ทั้งนี้มีการประกาศผลสอบ และชำระเงินบำรุงการศึกษา ผ่านระบบออนไลน์บนเว็บไซต์ของโรงเรียน มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน โดยท่านผู้อำนวยการวีรศักดิ์สายสุวรรณ และคณะผู้บริหาร เผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube เพื่อให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบแนวปฏิบัติก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ได้ดำเนินการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยได้จัดการศึกษาทางไกล ในรูปแบบออนไลน์ ดิจิทัลแพลตฟอร์ม หรือรูปแบบที่ผู้สอนสร้างขึ้นเองตามความเหมาะสม ผ่านการกำกับดูแลของหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีการรายงานการจัดการเรียนการสอนในแต่ละวัน ครูผู้สอนมีการเตรียมใบงาน เอกสารประกอบการสอนในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ มีการบันทึกหลังการสอนผ่านแพลตฟอร์มที่โรงเรียนกำหนด มีการวัดผลและประเมินผลการสอน การเช็คชื่อการเข้าเรียน และตรวจสอบการส่งงาน ครูที่ปรึกษาพบปะนักเรียนและสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ จากการดำเนินงานดังกล่าว จึงเป็นการการันตีความเชื่อมั่น ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ได้กำกับติดตามในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ